ถ้าเป็นโจทย์ตอนประถมเกี่ยวข้องกับ ห้องที่จะปูกระเบื้องแล้วถามว่าจะต้องใช้กระเบื้องกี่แผ่น ก็คือให้เอาพื้นที่ของห้อง หารด้วยพื้นที่ของกระเบื้อง นะ แต่ถ้าโจทย์เอาข้อ10เนี่ยเราอ่านของ เริ่มต้นจะเป็นโลหะรูปทรงปริซึมสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง6เซนยาว8เซนสูง 12.5 เซน อันนี้ก็คือรูปทรงตอนแรกเลย รูปทรงปริซึมสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็นำมาหลอมใหม่เป็นปริซึมสามเหลี่ยมมุมฉากสูง 7.5 เซนด้านประกอบมุมฉากของฐานคือ 6.4 เซนและ5 เซนติเมตรความยาวให้มาครบถ้วนเลยเพียงพอที่จะหาปริมาตรก่อนด้วย จะได้ปริซึมสามเหลี่ยมมุมฉากกี่ชิ้น ถ้าเจอโจทย์ประเภทนี้จำนวนชิ้นต้องเท่ากับ ปริมาตร ของชิ้นใหญ่ หารด้วย ปริมาตรของชิ้นเล็ก ซึ่งของชิ้นใหญ่เนี่ยของชิ้นใหญ่มันก็คือ ปริซึม สี่เหลี่ยมผืนผ้าแต่ปริมาตรของชิ้นเล็กก็คือ ปริซึม สามเหลี่ยมมุมฉาก ก็ไปคิดมาปริมาตรของปริซึมสี่เหลี่ยมผืนผ้า ดูซิสี่เหลี่ยมผืนผ้าปริซึมเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีกว้างมียาวมีสูงอ้อทำไงที่สุดกว้างคูณยาวคูณสูงปกติ นะกว้าง6ยาว8สูง 12.5 เราเข้าไปคิดมาถูกไหม ได้ 6,000 ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งได้600ลูกบาศก์เซน ส่วนปริมาตรของปริซึมสามเหลี่ยมมุมฉาก พื้นที่ฐาน ซึ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากคูณกับสูง ขยายความสูงตรงนี้ก็เป็นเศษ1/2คูณฐานคูณสูง แล้วก็คูณสูงของปริซึมอีกทีหนึ่ง นี่ก็จะเป็นเศษ1/2ฐานกับสูงก็คือคู่นี้ นี่ฐานกับสูงของพื้นที่ฐานนะ ส่วนสูงของปริซึมคืออันนี้ ก็คือไปหาปริมาตรของแต่ละอันมาตรงๆเลย แล้วก็มาจับหารกันที่หลัง ปริซึมสี่เหลี่ยมผืนผ้า เท่ากับ600ปริซึม สามเหลี่ยมมุมฉากได้120สำหรับข้อนี้คิดอย่างนี้ก็ง่ายดี แต่เสียเวลาตรงไหนตรงคิดเลขนิดนึงถูกปะ12 12 12 5 6 10ได้เท่ากับ5ชิ้นจบ